วิลาวันเตี่ยวประดิษฐ์นะคะเป็นผู้จัดการดูแลบริษัทคุณแม่จู้จำกัดของในส่วนของโรงงานนะคะโรงงานเราเองเนี่ยนะคะเรามีผลิตหลายตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลแปรรูปน้ำพริกกุ้งเสียบแกงไตปลาขนมเต้าซ้อนะคะวันนี้ได้โอกาสนะคะเราเชิญทุกท่านนะคะเข้าเยี่ยมชมการผลิตน้ำพริกกุ้งเสียบของโรงงานคุณแม่จู้เราค่ะเชิญค่ะ เมื่อเราเข้ามาในบริเวณอาคารผลิตแล้วนะคะเราจะต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงนะคะใส่เสื้อคลุมหรือว่าผ้ากันเปื้อนใส่รองเท้าบูทสวมหมวกคลุมเส้นผมไว้นะคะจากนั้นก็ยังมีแมสหน้ากากอนามัยใส่เพื่อความปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างมือกันนะคะ เราก็จะใช้สบู่ฆ่าเชื้อนะคะ ล้างมือก่อนนะคะถูให้เรียบร้อย ทั้งนิ้วมือทั้งฝ่ามือทั้งซอกนิ้วทั้งหมดนะคะแล้วก็ใช้ หน้าแข้งเราดันโดยที่ว่าไม่ใช้มือผลักก๊อกแล้วนะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วเราก็จะใช้สบู่ดินซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าของโรงงานเราได้มาตรฐานฮาลาลด้วยนะคะ สะอาดเรียบร้อยก็จะมีการเป่ามือให้แห้ง แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ค่ะโอเคค่ะ เราก็มีการฆ่าเชื้อเท้านะคะนี่เป็นบ่อฆ่าเชื้อนะคะน้ำผสมน้ำคลอรีนนะคะหลังจากฆ่าเชื้อที่เท้าเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าโรงงานได้เลยค่ะห้องเตรียมวัตถุดิบนะคะเชิญค่ะ วันนี้เราก็จะทำน้ำพริกกุ้งเสียบก็จะมีในส่วนของการชั่งน้ำหนักตามอัตราส่วนตามเอกสารของ เอส โอ ที่เราได้กำหนดไว้ว่า ส่วนประกอบแต่ละตัวจะมีอะไรบ้างแล้วก็เราก็จะไปล้างล้างทำความสะอาด สามถึงสี่ ขั้นตอนนะคะแล้วก็เอามาใช้กับเครื่องบด แล้วก็จะบดให้ละเอียดเพื่อจะให้ส่วนผสมคลุกเคล้าเป็นเนื้อเดียวกันหลังจากที่เราผ่านกระบวนการล้างกระบวนการบดแล้วก็ผสมเครื่องปรุงต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวนะคะหรือแม้กระทั่งกะปิชั้นยอดของเราแล้วนะคะเราก็จะเอาเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยมาใส่กระทะแล้วก็จะทำการกวนจนกว่าเครื่องพวกนี้ทั้งหมดจะแห้งค่ะอันนี้คือกุ้งที่เราจะใช้สำหรับทำน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะก็ต้องเลือกขนาดของไซส์กุ้งว่าให้ได้มาตรฐานตามที่โรงงานกำหนด แล้วก็มีการคัดเลือกสิ่งสกปรกทุกอย่างออกไม่ว่าจะเป็นเส้นผมเศษดินเศษทรายหลังจากนั้นแล้ว ก่อนที่จะมาทำน้ำพริกกุ้งเสียบเราจะมีการทอดก่อนนะคะทอดจนกรอบกรอบหลังจากก็สลัดน้ำมันแล้วก็เตรียมสำหรับการทำน้ำพริกกุ้งเสียบค่ะ หลังจากที่ผ่านกระบวนการผัดให้แห้งเรียบร้อยนะคะเราก็เตรียมตักใส่ถาดเพื่อรอให้มันเย็น แล้วเราก็นำผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยมา ทำการบรรจุ โดยการชั่งน้ำหนักทุกกระป๋องเพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่เรากำหนดไว้ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจสินค้าคุณแม่จู้สินค้าคุณภาพจากโรงงานโดยตรงนะคะท่านสามารถที่จะมาซื้อได้ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเรามีร้านของฝากที่ใหญ่โตมากเลยนะคะเพื่อรองรับทุกท่านที่มาเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตหรือถ้าท่านไม่สะดวกที่จะเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท คุณแม่จู้ภูเก็ต ดอท คอม Facebook นะคะทางร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ต ไลน์ หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์เข้ามาหาเราได้นะคะ ศูนย์ เจ็ด หก หก สอง หนึ่ง สอง สอง หก ถึง เจ็ด ค่ะ